Blox Fruits วันนี้ผมจะมาสอนทำดาบยามะนะครับหนึ่งในดาบคู่ของโอเด้งนะครับ ซึ่งเริ่มแรกเราต้องมาคุยกับ เอ็น พี ซี Elite Hunter นะครับ ที่ Castle the Sea จากนั้นเราก็ทำภารกิจนะครับ ไล่ล่าบอสที่อยู่ตามเกาะแล้วก็อ่าน quest แล้วก็ไปไล่ฆ่าบอสครับ ซึ่งเราต้องไล่ฆ่าเนี่ยให้ครบ สามสิบ ตัวนะครับ ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยมันมีสิทธิ์ drop item ต่างๆ แล้วก็ที่เซตแอดมินด้วย ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่เกาะไฮดรานะครับ ลงมาตรงน้ำตกและเข้าไปในซอกน้ำตกตรงนี้นะครับ จากนั้นพังประตู แล้วก็เคลียร์มอนทั้งหมดนะครับ จากนั้นดาบก็จะปรากฏตรงกลางครับ คราวนี้ก็คลิกไปเลย ซึ่งถ้าเราฆ่ามอนเนี่ยไม่ครบ สามสิบ ตัวเนี่ย มันก็จะตายทันทีนะครับ เมื่อกดครั้งสุดท้าย แต่ถ้าเคลียร์บอส สามสิบ ตัวเนี่ย เราก็จะได้ดาบมาทันทีครับ ถ้าผู้ชมอยากให้ผมสอนอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ